สวัสดี เช้านี้ ที่ห้องบันทึกเสียงมั่งคั่งนะครับ นนทบุรีใกล้กับกระทรวงสาธารณสุข ผมเรืองลมแหลมทองครับพิธีกรภาคสนาม วันนี้ กำลัง จะเตรียมตัว มิกเสียงนะ กุทุมามณีการและก็บัญชาศรีวิชัย แต่คุณเจี๊ยบก็จะทำหน้าที่มิก นะ ผมก็มารอฟังเสียง เพราะวันนี้ มากับปองพลนาคราชนี่ก็ผู้จัดการของสรวัตรบำรุงศรีแล้วก็ตอนนี้ก็มีกุสุมามณีการนะ เพราะว่าได้รับมอบหมายจาก พี่วิชิตโพคิง นะ มอบหน้าที่ให้ปองพลนาคราชนะ มาดูแลกุสุมามณีการนะผู้จัดการแล้วก็วางแผนการประชาสัมพันธ์นะ เพื่อจะนำเพลง ชุดนี้ ไปเผยแพร่นะ ให้แฟนเพลงได้รับฟังกันทั่วถึง นะครับ ตอนนี้ก็ มาเอาใจคุณเจี๊ยบนะปองพล ก็กำลังทำหน้าที่ ตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้าดู ข้างนอก ทำความสะอาดหน้าห้องอัด โอ้โหสวยเลย
นะ
มาบอกสวยเลยอ่ะ นะไม่มีต้นไม้พละเก้าใช่ไหม สวยเลย ต้นไม้มันรก ก็ตัดออก เคลียร์ ปองพลก็เอาใจนะ ว่าคุณเจี๊ยบเขาจะมิกเสียงบี้ <laughs> เลยมา ช่วย ตัดหญ้านะครับเช้านี้ก็ขอให้ เพื่อนนักเพลงแฟนเพลง
เลือกใครพี่ช้าง
ที่ชอบเพลงลูกทุ่งให้มีความสุข